จะต้องซื้อเนี่ยมันควรจะจัดการการซื้อยังไงดี
มันก็คือการลงทุนทุกงวดเท่าๆกัน ถ้าสมมติเรากระจายเงินซื้อในทุกเดือนเท่าๆกัน เราก็จะได้หน่วยที่แพงบ้าง ถูกบ้าง
จะผ่านจุดนั้นได้มันก็ต้องเป็นจุดที่เจ็บปวดอยู่ยาวนานใช่ไหมครับอย่างเงี้ยเรามีคำแนะนำยังไงไหมครับว่าจังหวะนี้ลงสินทรัพย์นี้ไม้เดียวได้เลยหรือว่าทยอยกี่ไม้ดีอะไรเงี้ยครับ
ใช่ อาจจะต้องบอกไปเลยว่าเราไม่ได้ปฏิเสธว่า Lump-sum ไม่ดี เรามองว่าทั้งสอง สองกลยุทธ์นี้สามารถใช้ร่วมกันได้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคู่หูนักลงทุนโดยบลป. Avenger Planner นะครับรายการคู่หูนักลงทุนของเราก็จะมาพบกับทุกๆท่านเป็นประจำทุกๆต้นเดือนพร้อมกับสาระด้านการเงินและการลงทุนดีๆที่ช่วยให้พวกเราวางแผนการเงินที่ดียิ่งขึ้น อี พี นี้นะครับเราจะมาคุยกันว่ากองทุนลดหย่อนภาษีตระกูลพวก เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ และเดี๋ยวจะมี ที อี เอส จี ออกมาเนี่ยกองทุนเหล่านี้เนี่ยเราควรจะเลือกลงทุนแบบค่อยๆทยอยลงทุนเท่าๆกันทุกเดือนหรือว่าเก็บเงินก้อนไว้แล้วไปซื้อทีเดียวตอนจุดใดจุดหนึ่งของปีแบบไหนจะดีกว่ากันนะครับโดยใน อี พี นี้เราก็ยังอยู่กับอาจารย์ไม้นะครับที่จะมาช่วยไขข้อข้องใจให้สวัสดีอาจารย์ไม้นะครับ
สวัสดีครับพี่วิทย์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับอาจารย์ไม้ครับก็เข้าเรื่องเลยแล้วก็สืบเนื่องจาก อี พี ที่แล้วด้วยเรื่องการลดหย่อนภาษีเราเล่าให้ฟังไปแล้วว่ามันคืออะไรซื้อได้เท่าไหร่บ้าง
ครับ
ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่คิดว่าท่านผู้ชมน่าจะสนใจกันคือว่าอ่ะแล้วสมมุติว่าจะต้องซื้อเนี่ยมันควรจะจัดการการซื้อยังไงดีบางคนก็จะเชื่อบอกว่าเฮ้ยค่อยๆลงทุนทุกๆเดือนด้วยเงินจำนวนเท่ากันเขาก็จะมีศัพท์เรียกแบบนึงทฤษฎีฝั่งนึงอีกฝั่งนึงบอกเฮ้ยไม่เดี๋ยวเอามีเงินก้อนแล้วก็ซัดตูมไปเลยในจังหวะที่เขาคิดว่าน่าจะเป็นจังหวะที่ดีในการลงทุนตอนนั้นก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งทฤษฎีหนึ่งอย่างนี้อาจารย์ไมค์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าไอ้สองแนวคิดนี้มันมีข้อดีข้อเสียยังไงกันบ้างครับอาจารย์ไมค์
ครับ ก็ได้ครับ เดี๋ยว เอ่อ ลำดับแรกเราต้องรู้จักกันก่อนนะว่าไอ้สิ่งที่พี่วิพูดมัน มันคืออะไรบ้าง มันจะมีกลยุทธ์หนึ่งที่เรียกว่า ดี ซี เอ หรือ Dollar Cost Average นะครับ มันก็คือการลงทุน ทุกงวดเท่าๆกันไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยเนาะ อีกวิธีหนึ่งเขาเรียกว่า Lump-sum คือใช้เงินก้อนซื้อครั้งเดียว เนี่ย สองอย่างเนี้ยอันไหนมันดีกว่ากัน
อืม
อ่ะ เดี๋ยวเริ่มที่กลยุทธ์การลงทุนที่เรียกว่า ดี ซี เอ ก่อนนะครับ Dollar Cost Average ก็มันจะเป็นการทยอยลงทุนด้วยจำนวนเงินเท่าๆกันเนาะ มันจะมีข้อดีข้อเสีย ก็คือว่าข้อดีของการลงทุนแบบ ดี ซี เอ เนี่ยจะช่วยลดความผันผวนของพอร์ตการลงทุนได้ ก็อย่างที่ว่า เอ่อ สินทรัพย์มันมีความผันผวนตลอดเวลา ถ้าสมมติเรากระจายเงินซื้อในทุกเดือนเท่าๆกัน เราก็จะได้หน่วยที่แพงบ้าง ถูกบ้าง แล้วมันจะถัวๆกันนะครับ ทำให้ความผันผวนโดยรวมมันน้อยลง เพราะมันเฉลี่ยกันนะครับ แล้วก็ข้อดีอันนึงก็คือมันจะช่วยลดความวิตกกังวลได้ เพราะว่าสมมติเราซื้อแบบ Lump-sum สมมติถ้าไปซื้อตอนจุดสูงเลย แล้วมันลงจริงๆ อันนี้คือ ติดลบเยอะแต่ดี
อืม
ซี เอ มันจะช่วยค่อยๆซื้อถัวตอนลงมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น overall ของพอร์ต
อืม
มันจะทำให้เหมือน เอ่อ ภาพรวมอาจจะไม่ได้ดูแย่มากนัก เพราะว่าเรามีการถัวไปเรื่อยๆนะครับ และที่สำคัญก็คือมันช่วยรักษาวินัยด้วย หุ้นตกเราก็ซื้อเนาะ
อืม
บางทีมันเป็นกลยุทธ์ไปทำให้เราลืมไปเลยว่า เออ ก็ซื้อตามแผน อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ข้อดีข้อสำคัญเลยของการลงทุนโดยวิธีการ ดี ซี เอ ก็คือว่าเริ่มลงทุนได้ง่ายครับ ก็คือ มีเงินไม่ต้องแบบไปหาเงินก้อนเพื่อมาลงทุนเราเริ่มออมตั้งแต่เดือนละพัน
อืม
สองพัน ห้าพัน ทุกๆเดือนได้เลย เอ่อการลงทุนระยะยาวจริงๆมันเหมาะกับวิธีนี้ด้วยซ้ำเพราะว่าเราเริ่มเก็บตั้งแต่เงินน้อยสะสมไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือข้อดีที่สำคัญเลยของ ดี ซี เอ เพราะว่าอาจจะไม่ใช่ทุกคนเนาะที่จะมีเงินก้อนแบบ lump sum ได้
อืม
นะครับแต่มันก็จะมีข้อเสียบ้างนะที่ที่เขาอาจจะมองว่าวิธีนี้ไม่ work ก็คือเช่นเอ่อการพลาดโอกาสทำกำไรในระยะสั้นได้ อ่ะ
อืม
บางทีถ้าเรามองว่าตลาดจะดีแน่ๆในอีกนะอนาคตอันสั้นอย่างเงี้ยหรือหรืออะไรยาวๆก็ตามแต่ถ้าเรามีเงินก้อนการซื้อทันทีตอนที่มันถูกแล้วเรามันขึ้นก็น่าจะได้กำไรมากกว่าการค่อยๆซื้อไป ขาขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืม
ประมาณนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียมองมองว่าเป็นอาจจะพลาดกำไรได้
ครับ
แบบบางบางส่วนของกำไรได้
อืม
นะครับ
ก็เหมือนกับว่าถ้าข้อดีก็คือช่วยป้องกันว่าเฮ้ยป้องกันเราไปจั่วดอยไปซื้อตอนที่มันแพงมากๆในเงินทั้งก้อนเลยแล้วไปซื้อจั่วตรงดอยแพงๆส่วนสมมุติว่าข้อเสียก็คือพลาดโอกาสจะหล่อไปโม้เพื่อนเวลาสมมติว่าถ้าเกิดเราเข้าได้จังหวะที่ดีจริงๆทั้งก้อนแล้วมันสร้างผลกำไรส่วนต่างได้มากๆไอ้อย่างเงี้ย
ครับ
ดี ซี เอ ก็ไม่สามารถทำได้เพราะเรากระจายเข้าอย่างงี้ใช่ไหมครับอ๋อก็มีข้อดีข้อเสียทีนี้ไอ้ข้อดีข้อเสียแบบนี้มันเหมาะกับใครครับวิธีการแบบนี้ครับอาจารย์ไมค์
ต้องใช่ครับ ก็ ดี ซี เอ เนี่ยที่ผมเขียนมาในสไลด์นะครับก็คงจะเหมาะกับคนที่แบบเอ่อ ต้อง คนทั่วไปที่ต้องการเก็บเงินออมเงินนะฮะให้ได้ผลตอบแทนแบบในระดับธรรมชาติของสินทรัพย์ค่าเฉลี่ยของธรรมชาติของสินทรัพย์อย่างถ้าสมมุติเราไปดูข้อมูลย้อนหลังตลาดหุ้นสหรัฐละกันนะครับมันมียาวนานแหละก็คาดหวัง
อืม
return ได้สัก แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือของหุ้นนะอันนี้คือหุ้นหุ้นสหรัฐฉะนั้นเราก็มองว่าในอนาคตด้วยข้อมูลในอดีตเนี่ยธรรมชาติของมันน่าจะได้ประมาณนี้ แปดถึงเก้าสิบ การ ดี ซี เอ ก็เหมือนเป็นการ ถัวซื้อซื้อขึ้นซื้อลงไปเรื่อยๆแล้วก็จะเกาะค่าเฉลี่ยประมาณนี้
อืม
นะครับ
แปดเก้าสิบความหมายของอาจารย์คือเฉลี่ยประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยเฉลี่ยอยู่ที่ range ประมาณนี้แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์
ถูกต้องครับ
โดยเฉลี่ยประมาณนี้ต่อปีอย่างนี้ใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับแล้วก็อาจจะเหมาะกับคนที่ไม่ต้องการติดตามข่าวสารมากนักหรือกะเก็งตลาด
อืม
หรือว่าแบบจับจังหวะการลงทุนเพราะว่าการที่จะไปกะเก็งตลาดต้องมีความสามารถส่วนตัวพอสมควร
อืม
และติดตามตลาดได้ค่อนข้างเร็ววิธีนี้อาจจะแบบแทบจะอิกนอตลาดได้ด้วยซ้ำ
อืม
เพราะว่าธรรมชาติของสินทรัพย์ถ้าย้อนไปในอดีตไม่ว่าจะเกิดวิกฤตกี่รอบก็ตามที่สุดแล้วหุ้นมักจะสามารถทำจุดสูงสุดและขึ้นต่อไปได้เรื่อยๆ
อืม
นะครับก็อีกอีกอันนึงอาจจะเหมาะกับคนที่เอ่อไม่ต้องการความผันผวนมากเกินไปหรือคนที่รู้สึกว่าไม่ได้แบบเป็นสาย
อืม
สายเก็งกำไรสายบูสายแบบกล้ามากขนาดนั้นวิธีนี้ก็จะเหมาะ อะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อืมได้ครับอ่ะอันนี้คือฝั่งค่ายของการแบบทยอยลงทุนด้วยเงินจำนวนเท่าๆกันทุกๆเดือนอ่าหรือว่าเรียกว่า
ใช่ครับ
ดี ซี เอ และทีนี้ถ้าเป็นอีกแคมป์หนึ่งครับอาจารย์หมายเขามองยังไงบ้างครับ
ถ้าอีกแคมป์หนึ่งเขาเรียกว่าการลงทุนด้วยเงินก้อนนะครับเขาเรียกว่า lump sum ก็ข้อดีมันก็จะเหมือนที่ผมพูดไปบ้างแล้วก็คือว่ามันมีโอกาสได้กำไรเงินก้อนโตเนาะถ้าสมมติเรากะเก็งถูกจังหวะ แบบหุ้นตกมาเยอะมากเราซื้อตุ้มเดียวตรงเนี้ยยังไงก็น่าจะได้ return ดีกว่าการทยอยซื้อขาขึ้นเนาะแล้วก็ ข้อเสียก็อาจจะเป็นเหมือน การมีโอกาสสูญเสียอย่างมีนัยสำคัญมากๆ สมมติว่าเราไปกะเก็งผิด
อืม
ไปซื้อยอดดอยที่พี่วิบกล่าว ซื้อปุ๊บหุ้นตกมา ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะทำให้เงินก้อนเนี้ยจะจะอยู่ตรงเนี้ยจะจมอยู่นานกว่าจะฟื้นกลับมาที่เดิมได้เนี่ยมันอาจจะใช้เวลาได้นานกว่ามากนะครับ
อืม
แล้วมันก็เป็นผลพวงด้วยซ้ำไปว่าการที่เราเจอ big loss หรือการขาดทุนเยอะๆเนี่ยมันอาจจะมีผลทำให้เราไม่สามารถลงทุนตามเป้าหมายในระยะยาวที่เราวางแผนไว้ได้ อารมณ์แบบเจ็บปวดเจ็บช้ำมา แล้วก็ออกจากตลาดไปเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือมันเป็นเหมือนผลข้อเสียที่มันต่อเนื่องกันมา ลงทุนผิดพลาดผิดจังหวะทำให้เรา loss หรือความมั่นใจในการลงทุน ไม่เชื่อเรื่องการลงทุนและหลุดจากตลาดไป อันนี้ก็คือความเสี่ยงสำคัญข้อเสียของมันนะครับ
อืม
แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันก็ต้องใช้ความรู้ความสามารถพอสมควรต้องใช้เวลามีทักษะในการวิเคราะห์กล้าตัดสินใจที่ถูกต้อง มันก็ต้องมีเหมือนมี skill พอสมควรนะครับ ประมาณนี้ ส่วนว่าเหมาะกับใครก็ก็ต้องเป็นคนที่ต้องการผลตอบแทนคาดหวังว่าตัวเองจะทำได้มากกว่าค่าเฉลี่ย
อืม
มากกว่าธรรมชาติของมันนะฮะ แล้วก็ต้องเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ชอบกะเก็งจังหวะของของตลาดการลงทุนประมาณนี้ครับ
อืม
อืม
ก็คือข้อที่ผมฟังเนี่ยข้อดีคือถ้าทำถูกทางนี่หล่อเลย
หล่อ
ในบรรดาเพื่อนนี่เราหล่อสุดแล้วเพราะเราสามารถสร้างผลตอบแทนส่วนต่างได้มากกว่าเพื่อนๆที่เป็นค่าเฉลี่ยใช่ไหมครับ
ถูกต้อง ใช่ครับ
แต่ในทางกลับกันถ้าเก็งผิดก็หมองเหมือนกัน
ก็หมองอาจจะเงียบๆไปเลยหายไปเลยฮะอะไรเงี้ย
ก็หมองเหมือนกัน อ่าแต่ว่าจุดหนึ่งที่วิบเอ่ออันนี้วิบเห็นข้อมูลเพิ่มเติมที่คุยกันหลังไมค์ก่อนคือแวนการ์ดเขาก็ทำข้อมูลมาที่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางทีในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ย Lump-sum เนี่ยแม้ว่าจะลงทุนแม้แล้วแล้วติดลบยาวนานใช้เวลาในการฟื้นตัวอาจจะยาวกว่าการ ดี ซี เอ เพราะว่า ดี ซี เอ มันมีเงินเติมเรื่อยๆช่วยให้ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นแต่บางครั้งบางกรอบเวลาก็บอกว่าถ้าเกิดลงทุนได้ยาวนานมากพอเนี่ย Lump-sum ก็อาจจะก็ก็ฟื้นกลับคืนมาได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าอาจารย์ใหม่ก็จะเตือนว่าถ้าจะผ่านจุดนั้นได้มันก็ต้องเป็นจุดที่เจ็บปวดอยู่ยาวนานใช่ไหมครับแล้วอาจจะหลุดจากการลงทุนไปเลย
ใช่ครับ ใช่ ก็อาจจะขยายเพิ่มครับคำว่าเออระยะเวลาอย่างเอ่อข้อมูลที่บอกว่าต้องยาวนานคือยาวนานจริงๆนะครับ เช่นแบบระดับ สิบถึงยี่สิบ ปี การลงทุน lump sum ตั้งแต่วันนี้ยังไงก็น่าจะได้ return โดยรวมมากกว่าการทยอยซื้อ เพราะว่าธรรมชาติของสินทรัพย์มันจะขึ้น
อืม
เราทยอยซื้อยังไงมันก็น่าจะไม่สู้กับตอนที่เราซื้อตั้งแต่ต้นๆใช่ไหมฮะถึงแม้ว่าตอนซื้อตอนนั้นมันอาจจะเจอหลุมระหว่างทาง คือ time frame ของระยะยาวคำว่ายาวเนี่ยคือยาวแบบยาวยาวจริงๆ สิบถึงยี่สิบ ปีแต่ถ้าสมมติมอง
อืม
short ลงมาหน่อยเช่น รอบของ business cycle รอบของหุ้นตกอย่างเงี้ยครับ เช่น ซื้อตอนดอย แล้วมันลงมาแล้วกว่ามันจะฟื้นขึ้นมาถึงดอยขึ้นมาจุดสูงสุดใหม่ได้ มันก็อาจจะใช้เวลาสักสองสามปี
อืม
มันจะเป็นเหมือนเรื่อง time frame ที่มัน ไม่ไม่ตรงกัน อันนั้นมันต้องยาวแบบยาวยาวจริงๆ
อืม ครับ
ประมาณนี้ครับ
อ๋อ
แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธว่า lump sum แย่กว่านะนะผมบอกว่ามันก็คือเป็นเป็นทั้งสองกลยุทธ์ที่สามารถใช้ร่วมกันได้
อืม อืม แล้วก็เหมาะกับใครนี้ผมเพิ่มมาอีกข้อหนึ่งครับ ก็คือเหมาะกับคนที่มีเงินก้อนนะครับ
อ่า
<laughs> ข้อนี้ก็คือถ้าคุณไม่มีเงินก้อนก็หมดสิทธิ์ทำนะครับ
ใช่ครับ ใช่อ่าถูกต้องครับอย่างถ้าเป็นในเชิงลูกค้าของเราเองถ้าลูกค้าพร้อมมีเงินก้อนก็ไม่ใช่ว่า เราจะให้ลูกค้า โฮแล้วค่อยๆทยอยซื้อเข้า สองสาม ปีจนครบอย่างเงี้ยก็ก็ไม่ใช่นะครับในทีมเราก็จะมีเหมือน guideline ในการให้คำแนะนำว่าสำหรับเงินก้อนเราจะลงทุนทยอยเข้าลงทุนประมาณสักกี่เดือนดีนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องบอกไปเลยว่าเราไม่ได้ปฏิเสธว่า lump sum ไม่ดี เรามองว่าทั้งสองสองกลยุทธ์นี้สามารถใช้ร่วมกันได้เหมาะแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับ
แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการ Avenger Planner เนี่ยก็จะเป็นเหมือนมนุษย์เงินเดือน คนที่มีรายได้ประจำสม่ำเสมอในแต่ละเดือน ก็มักจะเป็นวิธีแบบ ดี ซี เอ ใช่ไหมครับอาจารย์ใหม่
ใช่ครับก็ขออนุญาตไปสไลด์ต่อไปก็คือว่าส่วนถ้าแบบ
ครับ
priority แรกเราอาจจะมองเรื่องของการใช้กลยุทธ์ ดี ซี เอ เป็นหลักนะครับก็เหตุผลเพราะว่าเราให้ความสำคัญเรื่องความเสี่ยงมาก่อนเราจะเห็นแล้วว่า ดี ซี เอ เนี่ยมันจะเป็นกลยุทธ์ที่ช่วยช่วยถัวความเสี่ยง ได้นะครับแล้วก็โดยธรรมชาติระยะยาวของสินทรัพย์มันน่าจะได้ return ที่มันอาจจะพอไปถึงเป้าหมายได้อยู่แล้ว เราก็เลยมองว่าวิธีการ ดี ซี เอ ก็จะได้ค่าเฉลี่ยของสินทรัพย์ return ของสินทรัพย์นั้นนะครับแล้วก็มันเป็นสิ่งที่สามารถเริ่มทำได้เลยไม่ต้องรอไปเก็บเงินก้อนนะครับเอ่อแล้วก็มองว่า ดี ซี เอ มันเป็นตัวช่วยเอ่อในการที่ ทำให้เรามีโอกาสไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นได้ได้ได้มากขึ้นละกันสมมติเรามีเป้าที่จะเกษียณแต่เราต้องรอเก็บเงินก้อนเพื่อลงทุน กลัวว่ามันจะไม่ได้ทำสักที เราก็เริ่มออม ดี ซี เอ ตั้งแต่วันนี้เลย นะครับสิ่งที่ได้ก็คือมันเป็นวินัยด้วยแหละสิ่งที่อยู่กับลูกค้าอยู่กับเราก็คือเรื่องวินัยพอถ้าทำไปแล้วสักสองปีสามปีโอกาสที่จะเลิกการออมเนี่ยก็น่าจะไม่น่าไม่น่าจะเป็นแล้วนะจากลูกประสบการณ์ลูกค้าตัวเองเนี่ยครับ
อืม อืม
ก็แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการถ้าสมมติเราไม่ยอม ดี ซี เอ เก็บเงินก้อนแล้วค่อยไปลงทุนหรือว่าค่อยไปซื้อตอนปลายปีตอนลดหย่อนภาษีเนี่ยก็จะมีความความเสี่ยงอื่นๆเช่น เออเราไม่กล้าลงทุนเมื่อถึงจังหวะที่ควรจะลงทุนเพราะ กลัวภาวะตลาดที่ไม่แน่นอนอ่ะ
อืม
หรืออาจจะใช้ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า fear fear of missing out ประมาณนี้ครับอ่ะ
อืมโฟโม่ โฟโม่อ๋อ
โฟโมประมาณนี้ หรือบางทีเรามีเงินสดแล้วเราก็ไม่สามารถทนแรงเสียดทานที่ว่าของมันต้องมีได้ เราขอเอาเงินนี้ไปซื้อของก่อนแล้วกันนะเพื่อนเขามีเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำ ดี ซี เอ ตั้งแต่วันนี้มันก็ช่วยทำให้เหมือนตัดเรื่องนั้นออกไปเลย
อืม
มองในเชิงวินัยทางการเงินเป็นสำคัญ นะครับ ก็เอ่อผมพูดไปหมดแล้วแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมมีตัว Hi-light สีแดงก็คือว่าอันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวก็คือทั้งนี้ถ้าเราอยากจะให้ใช้กลยุทธ์ ดี ซี เอ ลงทุนพอร์ตกองทุนลดหย่อนภาษีก็ต้องคอยระมัดระวังว่าเราจะไม่ซื้อเกิน สิบ ทางภาษีนะเพราะว่ามันมีเกณฑ์อยู่ว่าเราซื้อได้ไม่เกิน
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวม
อืม
ใช่ไหมครับก็อาจจะไปรีเช็ค
จาก
เงื่อนไขจากข้อที่แล้วเอ้ยคลิปที่แล้วด้วยนะก็ประมาณนี้ครับ
อีพีที่แล้วอ่า ใช่ ก็ใครอยากจะรู้ว่าวิธีการคิดคำนวณว่าเราซื้อได้เท่าไหร่ กี่เปอร์เซ็นต์ กี่บาท อะไรเงี้ย เรามีคลิปก่อนหน้านี้ไว้ให้ดูแล้วนะครับ ไปดูที่ อี พี ก่อนหน้าได้ ทีนี้อาจารย์ไมค์ครับ เอ่อ ที่เมื่อกี้อาจารย์ไมค์เล่าให้ฟังบอกว่า เนี่ย เอ่อ สินทรัพย์ลงทุนในระยะยาวแล้วเนี่ยมันมักจะทำจุดสูงสุดใหม่ได้เรื่อยๆเนี่ย พอจะมีข้อมูลหรือว่ามีตัวเลขอะไรมาโชว์ให้ท่านผู้ชมดูไหมครับ
ได้ครับก็ผมหยิบเป็นตัวเลขสินทรัพย์ พื้นฐานที่เราน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับก็อันนี้เป็นข้อมูลสักประมาณปี สองพันเก้า จนถึงปัจจุบันนะครับก็ จากรูปที่เห็นเนี่ยมันจะมีหุ้นผมอาจจะอธิบายนิดนึงนะมีหุ้นเวียดนามเป็นเส้นสีเหลือง หุ้นโลกเป็นเส้นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็หุ้นเอเชียเป็นเส้นสีม่วงหุ้นจีนเป็นเส้นสีแดงตราสารหนี้เป็นเส้นสีเขียวหน้านี้จริงๆสิ่งที่เห็นก็คือว่าเป็นธรรมชาติของสินทรัพย์มันไม่ได้ขึ้นเป็นเส้นตรงเลย
อืม
อ่ะถ้าดูจากจุด สองพันเก้า จนถึงปัจจุบันทุกเส้นมันมียกตัวขึ้นหมดเนาะปลายทางมันขึ้น แต่ระหว่างทางมันมีความผันผวน เส้นสีเหลืองเนี่ยผันผวนที่สุดคำว่าผันผวนที่สุดก็คือมันขึ้นไปสุดแล้วก็ลงมาสุดอย่างเงี้ยครับอ่ะก็จะแตกต่างกันไปทีนี้ ความเสี่ยงของการซื้อแบบล่ำซ้ำผมเอาสมมุติว่าเรามาซื้อตรงจุดตรงนี้ครับที่ทำเป็นลูกศรสีแดง
อืม
จุดตรงยอดสีเหลืองนี้เลยปุ๊บเป็นยอดเขาเรียกว่ายอดดอยของหุ้นเวียดนาม
อืม
จากยอดตรงเนี้ยจนถึงจุดต่ำสุดต่อมาเนี่ยคือลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหุ้นเวียดนามสามารถลงได้เลเวลนี้อย่างที่บอกว่าถ้าเราซื้อด้วย ล่ำซำ เงินร้อยบาทเหลือห้าสิบบาททันทีนะตรงนี้นะแต่ถ้าเราซื้อด้วย ดี ซี เอ มันก็จะทยอยซื้อของ ที่ราคาถูกลงเรื่อยๆนะครับโดยเฉลี่ยแล้วเราอาจจะไม่ได้ติดลบถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้แต่ก็เช่นกันนะ ผมก็มีทำต่อว่าถ้าสมมติเรามาซื้อตรงจุดต่ำตรงนี้ล่ะอ่าสีเขียวนี้นะ
อืม
เป็นล่ำซำการขึ้นทีมันขึ้นที หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้กำไรมหาศาลเลยของการซื้อล่ำซำใช่ไหมฮะ
หล่อหล่ออันนี้หล่อ
แต่ถ้าเช่นกันถ้าเราซื้อด้วย ดี ซี เอ ก็จะได้ return น้อยกว่านี้เพราะเราเหมือนทยอยซื้อขาขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหมครับ
อืม
ก็อันนี้เป็นเหมือนตัวอย่างของความเสี่ยงที่ว่า กลยุทธ์ล่ำซำกับ ดี ซี เอ มัน มันแตกต่างกันยังไง อย่างที่บอกว่าถ้าเราเก่งจริงเนี่ย ทำแบบล่ำซำแบบที่ผมบอกเนี่ยซื้อซื้อต่ำแล้วไปขายสูงได้เนี่ยคือเก่งมาก
อืม
แต่ชีวิตจริงมันยากมากที่จะวิเคราะห์ได้ขนาดนี้
อืม
นะฮะเราก็เลยอาจจะผสมผสานด้วยกันก็อาจจะแบ่งที่เคยได้ยินว่าอาจจะเป็นล่ำซำเป็นไม้ จะทยอยเข้าแบบสามไม้สี่ไม้ห้าไม้ก็ได้
อืม
อย่างเงี้ยครับมันเอามาเป็นประยุกต์กัน นะครับก็ แต่ถ้าอ่ะนี่ถ้าพูดเพิ่มอีกนิดนึงก็คือถ้าเป็น ดี ซี เอ ตั้งแต่ต้นเลยสมมุติว่าตั้งแต่ต้น สองพันสิบเก้า สองพันเก้า จนถึงปัจจุบันเนี่ย เส้นที่มันแกว่งๆขนาดนี้ถ้าเราเงินค่อยๆซื้อทุกๆจุดของเส้นอ่ะมันก็จะได้เป็นค่าเส้นที่มันเรียกแฟลตขึ้น smooth ขึ้นประมาณนี้
อืม
นะครับอ่ะอันนี้คือเล่ามาเพิ่มเติม
ครับ เอ๊ะ อาจารย์ไมค์ครับ ยกตัวอย่าง สมมติว่าลูกค้าใน Avenger Planner ที่มาปรึกษากับอาจารย์ไมค์นะครับ สมมติว่าเขาเป็นลูกค้าที่โอเคแหละ เป็นมนุษย์เงินเดือน มีเงินเดือนเข้าสม่ำเสมอด้วย แต่ว่าเขาก็มีกระสุนที่เก็บเอาไว้มากพอสมควรแล้ว คือว่าสามารถที่จะลงเป็นเงินก้อนได้ด้วย แล้วก็ต่อจากลงเงินก้อนก็จะลง ดี ซี เอ ตามมาอย่างเงี้ย ในแต่ละช่วงเวลาในแต่ละสินทรัพย์อย่างเงี้ย เรามีคำแนะนำยังไงไหมครับว่าจังหวะนี้ เอ่อ ลงสินทรัพย์นี้ไม้เดียวได้เลย หรือว่าทยอยกี่ไม้ดีอะไรเงี้ยครับอาจารย์ไมค์
จริงๆมีนะครับเป็นเหมือน guideline เป็นคำแนะนำที่มาจากทีมโดยตรงที่มีการประชุมอยู่แล้วใน
อืม
ไอ ซี Committee นะครับก็เอ่อ อย่างสมมุติถ้าเป็นเงินก้อนนะเราจะมีกรอบเลยว่าในช่วงภาวะตลาดประมาณนี้ที่เราเริ่มวิเคราะห์กันอาจจะใช้สามารถกระจายเงินเข้าเงินก้อนแบบ lump sum สักหกเดือน
อืม
ก็ได้หรือบางสินทรัพย์อาจจะสามารถใช้เงินก้อนเดียวก็ได้ถ้าหากเราวิเคราะห์แล้วเช่นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำอ่ะอย่างดูจากรูปก็ได้ครับจะเห็นว่าตราสารหนี้ไทยเนี่ยเส้นค่อนข้าง smooth นิ่งเลย
อืม
การกระจายเข้าอาจจะไม่ค่อยได้ประโยชน์มากนักเท่าไหร่ละกันไม่ค่อยแตกต่างกับการซื้อตุ้มเลยประมาณนี้เพราะฉะนั้นในช่วงในพวกสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงที่ไม่ได้มากนักก็อาจจะเหมือนซื้อ
อืม
ไม่ต้องเยอะเรียกไม่ต้องกระจายไม้ซื้อก็ได้ซื้อเป็นเงินก้อนทีเดียวเลยก็ได้
อ๋อ อ่ะอย่างสมมติในรูปเนี่ย ถ้าเกิดตราสารหนี้ไทยมันผันผวนไม่มาก อย่างเงี้ยจำนวนไม้ในการเข้าก็อาจจะไม่ต้องเยอะมาก
ไม่ต้องเยอะ
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าตรงกันข้ามกันเป็นสีส้ม
อ่าฮะ
อ่ะอย่างนี้เนี่ยค่อนข้างผันผวน
ใช่ครับ
จำนวนไม้ในการเข้าก็อาจต้องขยายจำนวนไม้ให้เยอะหน่อยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ก็จะมากกว่าใช่ ใช่ครับถูกต้องครับประมาณนั้นเลย
อืม โอเคครับ ทีนี้มาที่ประเด็นต่อมาครับอาจารย์มาว่า เอ๊ะ แล้วอย่างเงี้ย เอ่อ ถ้าเราทำ ดี ซี เอ แล้วคาดหวังแค่ผลตอบแทนเฉลี่ยของสินทรัพย์ตามที่ประเมินเนี่ย มันจะทำให้ถึงเป้าหมายทางการเงินใกล้ใกล้เคียงมากน้อยเท่าไหร่ครับ เรามีรูปแบบทำไว้บ้างไหมครับ
ก็เอ่อ พอจะมีเราก็ดูจากข้อมูลในอดีตศึกษามานะครับแล้วก็คาดการณ์ในอนาคตอันนี้ก็จะเป็นรูปเดิมที่เราเห็นมาสามเอ่อสามตอนแล้วเนาะก็เป็นพอร์ตโมเดลของเราคือพอร์ตคาดหวัง return สัก แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี มีการกระจายสินทรัพย์ประมาณนี้นะก็มีตราสารหน้าตราสารหนี้สัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หุ้นสักเอ่อเจ็ดสิบห้าแล้วก็มีอสังหา REIT ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ overall พอร์ตรวมๆเนี่ยก็คาดหวังสัก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เอ่ออันนี้คือพอร์ตโมเดลพอร์ตมีพูดไปสองรอบแล้วเนาะก็ประมาณนี้
อืมแปลว่าถ้าเมื่อกี้บอก
เรามีการ
แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าเกิดจำได้ถึง อี พี ก่อน ตอนนั้นเราทำเรื่องวางแผนเกษียณ
ครับ
ใช่ไหม ไอ้ผลตอบแทนคาดหวังเฉลี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอันเนี้ย มันก็จะสอดคล้องกับเป้าหมายเกษียณใน อี พี นั้นด้วย
ถูกต้องครับ
ดังนั้นด้วยไอ้การ ทยอยลงทุนแบบนี้ หรือว่าคาดหวังผลตอบแทนประมาณนี้เนี่ย มันก็น่าจะ เพียงพอต่อเป้าหมายการเงิน ถ้าเกิดเราคาดไว้ที่ประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ อยู่บวกลบตรงนี้น่าจะพอทำได้นี่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับใช่ครับอ่า
อืม
ต่อไปก็คือจะเป็นเหมือน เป็นเหมือนพยายามเอาผลลัพธ์ของการลงทุนแบบ lump sum กับ ดี ซี เอ มาให้ดูเนาะว่ามันแตกต่างยังไงบ้าง
อืม
เอ่อในทีมเราก็จะมีข้อมูลที่ทำเหมือนคอย run benchmark เป็น back test นะครับก็อย่าง พอร์ตนี้ รูปนี้ก็คือพอร์ต แปดเปอร์เซ็นต์ ที่สมมุติว่าเราไปเริ่มลงทุนสักเดือนปี สองพันสิบสอง จนถึงปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่าพอร์ตก็คือเส้นสีน้ำเงินมันจะวิ่งขึ้นมาตลอด
อืม
ระหว่างทางก็มีความหยิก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  สังเกตว่ามันก็หยิกเหมือนกันเนาะเหมือนกับรูปก่อนหน้านี้ที่เป็นลายสินทรัพย์
อืม
นะครับแต่ผมจะ Hi-light ตรงส่วนที่หลุมขวาสุดเนี่ยครับ
อืม
จะเห็นว่าเนี่ยมันจะมี มีเส้นปะสีส้มที่ผมตีขึ้นมานะ
อา ครับ
ความหมายก็บอกว่าเนี่ยหุ้น ในพอร์ตเนี้ยมีการย่อตัวลงตั้งแต่ต้นปีที่แล้ว สองพันยี่สิบเอ็ด
อืม
ต่ำสุดจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบสอง
อืม
จนถึงปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่กลับขึ้นไปจุดสูงสุดใหม่ได้ อ่าอันนี้คือ เป็นการลงทุน lump-sum แบบว่าเริ่มต้นที่ สองพันสิบสอง นะจะเห็นว่ามันจะมีภาวะเนี่ยที่ เงินมันยังไม่กลับไปจุดสูงสุดใหม่สักที
อืม
นะครับแต่ สไลด์ต่อมา มันจะเป็นการทดสอบย้อนหลังดูเป็นลักษณะแบบทยอยเอาเงินเข้า นะฮะทยอยเอาเงินเข้าในที่นี้ก็คือทยอยเอาเงินเข้าสักเดือนละหมื่นไปเรื่อยๆทุกเดือน
อืม
เอ่ออยากให้ดูใน ด้านขวาสุดเหมือนกันเป็นหลุมเหมือนกันอีเวนต์เดียวกันในตลาดเดียวกันพอจัดเหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับแต่จะเห็นว่ามันจะมีช่วงหนึ่งสักกลางๆปีนี้แหละที่ เส้นพอร์ตเนี่ยมันสามารถทำจุดสูงสุดใหม่ได้ ก่อนหน้า
อืม
ที่มันเป็นเหตุการณ์นี้ก็เพราะมันมีเงิน ดี ซี เอ มาช่วยตอนที่มันลง ทำให้ถัวได้มากขึ้น
อืม
แล้วมันเลยทำให้เป็นการฟื้นตัวได้เร็วกว่า การซื้อแบบ lump-sum นะครับก็อันนี้คือลักษณะที่จะเริ่มเห็นแล้วว่าสองอย่างมันมีความแตกต่างในในมิติความเสี่ยงยังไง นะครับก็อันนี้มันเป็นเหมือนเอา back test มาให้ดูสองรูปแบบนี้
อืม
ครับ
ครับ โอเคครับอาจารย์ไมค์ทีนี้อยากให้อาจารย์ไมค์ช่วยสรุปให้กับท่านผู้ชมฟังครับว่าอย่างนี้แล้วเนี่ยในมุมมองของ Avenger Planner เนี่ยระหว่าง ดี ซี เอ กับ Lump-sum เนี่ยเราควรมีวิธีในการเลือกใช้ยังไงดีครับ
ก็เอ่อ ถ้าเป็นโดยสรุปนะครับสำหรับผมแล้วผมไม่ได้ปิดเรื่องว่าจะอันไหนดีกว่ากันเนาะ หลักๆคือกลับมาย้อนดูที่เคสลูกค้าก่อนแหละเคสเราเองว่าเรามีเงิน เอ่อลงทุนแบบไหนถ้าไม่มีเงินก้อนเลยก็ ดี ซี เอ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่จะลงทุนเพื่อเป้าหมายในระยะยาวนะครับส่วนถ้ามีเงินก้อน lump-sum ก็คิดว่าควรถ้าสมมติคิดมาหมดแล้วว่าเราจะต้องลงทุนเพื่อเป้าหมายนี้ ก็คิดว่าควรเริ่มลงทุนโดยถ้าเป็นเงินก้อนก็อาจจะต้องทยอยเข้าเพื่อหลักๆคือเพื่อลดความเสี่ยง ของความไม่แน่นอนเพื่อถ่วงต้นทุนสักนิดนึงนะครับอาจจะเอ่อกี่เดือนก็แล้วแต่ความเสี่ยงที่รับไหวโดยก็ถ้าอย่าง guideline ของทีมก็ถ้าสินทรัพย์พวกหุ้นเงี้ยสักหกเดือนก็น่าจะเพียงพอ
ในช่วงเวลานี้ในช่วงเวลานี้
ใช่ครับแต่ก็ต้องดูเรื่องขนาดไซส์เงินด้วยนะถ้าเงินแบบเยอะมากๆหกเดือนก็อาจจะ อาจจะน้อยไปขึ้นอยู่กับความเสี่ยงของเราด้วยละกันที่เรารับได้นะครับ
อืม
ส่วนถ้ามีเงินรายเดือนอยู่แล้วเพื่อรักษาวินัยเพื่อให้เงินไม่เล็ดลอดออกจากกระเป๋าเราไปเรื่องอื่นก็คือการทำ ดี ซี เอ ไว้ด้วยก็ดี โดยสรุปก็คือว่า ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลแล้วกัน ถ้ามีเงินก้อนก็อยากให้รีบลงทุน แต่ก็อาจจะกระจายเพื่อกระจายความเสี่ยงนิดนึง กระจายไม้นิดนึง
อืม
ครับ
ครับแต่ก็อย่างที่เมื่อกี้อาจารย์มายบอกก็คือต้องมานั่งดูด้วยว่าในช่วงเวลานั้นๆเนี่ยสินทรัพย์ตัวที่กำลังจะลงทุนอยู่เนี่ยมันมีความผันผวนมากน้อยขนาดไหนควรจะกระจายลงกี่ไม้ซึ่งในเรื่องนี้ถ้าท่านใดที่เป็นลูกค้าของ Avenger Planner เนี่ยทาง Planner ก็จะช่วยประเมินให้อยู่แล้วนะครับโดยที่ว่าจะเข้ามาใช้คำแนะนำส่วนกลางจาก ไอ ซี Committee หรือว่าคณะกรรมการการลงทุนของของ
อือฮึ
Avenger Planner ก่อนอยู่แล้วนะครับดังนั้นก็จะมีคนช่วยคิดถ้ารู้สึกว่าการต้องมานั่งประเมินเองอาจจะยากอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถเข้ามาใช้บริการ Avenger Planner ได้นะครับท้ายที่สุดเมื่อกี้คุยกับอาจารย์ไม้นะครับไม่ว่าจะเป็น ดี ซี เอ หรือว่า Lump-sum นะครับ เอ่อดีทั้งนั้นนะครับขอสำคัญกว่านั้นคือต้องลงทุน
ครับ ใช่ครับ
นะครับคือจะเลือกวิธีไหนก็ได้นะครับที่มันสะดวกกับท่านก็ดูจากเมื่อกี้ที่เล่าไปแต่เลือกสักหนึ่งวิธีแล้วกัน
ครับผม
อย่างไรก็ต้องลงทุนนะครับก็สำหรับ อี พี นี้ต้องขอบคุณอาจารย์ไม้มากๆนะครับที่เข้ามาให้ข้อมูลกับพวกเราแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด
ครับขอบคุณครับ
Subscribe รายการของเรานะครับเพื่อที่ว่าจะไม่ได้จะได้ไม่พลาดนะครับข้อมูลดีๆเหล่านี้ใน อี พี ต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ